อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันเดรกยมโหสมาธินาเตนะสมุนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุกละอัฏฐสตปสันทาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทัคขนยาสุกตสาสาวกายเอเตโสตินันมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาตันเหนานิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอามาตังวิคันหลัทธามุทานิพุทิงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอทินตกิโลปัทวิงสิโตสิยาจตุมปิวัเทปิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังโสปริสังวัฏาเมโยอริยสัจจานิอเวชปัชติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมภิรปเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมันตานาเตภวังอัตตมามาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหาสหาวาสาทัสนายะสัมปทายะทยสุธรรมาชหิตาภวันติสังกายติทิวิจิกตัญจาสีลปตังวปิทิยันติกินจีจตุหาปเยหิจาวิปมุตโตจา ชะจาปิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุกิจาปิโสกมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธาเจตสาวะอภโพโทโสตสาปฏิททายะอภปตาทิฏฐปตสาวุตา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุอนาปกุเพยสกุสิตะเคคิมหานามาเสปัทมัสเมงคิมเหตถุปมังธรรมวรัง อะเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวรหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมพุทเท อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุราปุรานังนวังเนติสัมภวังวิรันตายตายติเกภวสมิงเดเคนะปิชาวรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานิทปูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวา อันตาลิเคเทวมนุสสปูชิตังพุทธนามัสสมาสุวัติโหตุธัมมันธัมมังนามัสสมาสุวัติโหตุสังฆังนามัสสมาสุวัติโหตุยันโทนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสสะโทปาปากโหตุสุปินหกันตัง พุทธานุภาเวนะวินัสเมนตุธัมมานุภาเวนะวินัสเมนตุสังฆานุภาเวนะวินัสเมนตุ สาธุสาธุสาธุ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณุตระอาจารโยปการาจามาตาปิตาจยตากาปิยังมะมังสรุโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมามาราชอินทจาโลกปาลาจเทวตายามมิตามนุสสาจามาจากาบริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปยานิปกตเนเมสุขังเจติวิทังตินตุขิปังปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมนาอุทิเสนะจาขิปังสุลเพเจวตันหุปาทานะเจทนังเยสันตาเนหินาธรรมายวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพตยวยถาชาตุ ภะเวภะเวโอชุจิตังสติปัญญาสังเลโควรยามหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวรเยสุเมพุตาทิปะวโรนาโทธโมนาโทวโรตโมนาโทปเจกปุโตจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตสุตามานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุปิคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโพชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัจจนวากาจปิขโว สารามิกาทาเน ธานาปฏิอุปัสสกะคมาจเทสานิคมาจอิสราสัมปนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลปุชเยปิจตสัมภวาสันเสตชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิตุกสกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคโลสังโฆโหตุสมัคควะอัตยาจาหิตายาจาอัมเหรกตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุถิงสัพพริยมัทธมริยปเวทิติปัสนาหุนตุสัพเพปิปนิโนพุทธสาสเนสมาตรังปเวชันตุกะเลเทโวปวัสตุวุติภวยสตานังสเมตังนิตุเมทเนงมาตาปิตาจันตรายกังนิจังราชติปุตตกังเอวังธรรมราชาโนปจาระคันตุสัพพะ ทา สาธุสาธุสาธุ ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะมิหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตตันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาปรตังหุนตุขจตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนังจะยังพลังอรหันตานันจเตเคนรักขังพันธามิสัพพะโส สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมาเทวสัพเพยคาปลายันติพระมาจมาเทวาเปลาภาภวันตุเมมาภโยมาลาโภภวันตุเมเมเตภาวติพุทธมานะโมพุทธายะเวระทโยเวรโกนายัง เวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรอิติโยพุทธสะมณิมามะพุทธสัสสะโวสัมปติชามินาสังสิโม เพ่งเพ่งภาคาหาหารือรือ นะชาติติชิมพลีจมหาเทโรสุวรรณมามาภูชนะมามาวัตถุวัฏมามาพละพลังมามาโภคะมามามาราโคมามาสเพชนาปโมชนาภวันตุเม